สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide ที่มาพบคุณผู้ชมทุกๆ สัปดาห์ค่ะ เริ่มต้นเดือนที่ 6 ของปีกันแล้วนะคะ แป๊บเดียวผ่านมาจะครึ่งปีแล้วค่ะ สถานการณ์ต่างๆ ก็เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นมีความสุขกับการใช้ชีวิตกันค่ะ ส่วนวันนี้จะมีภาพยนตร์และรายการดีๆอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ มาชมภาพยนตร์ที่จะพาคุณนั้นไปเปิดประวัติแฉความลับของจูเลียน อัสซานจ์กันค่ะ เจ้าของเว็บไซต์ WikiLeaks อันโด่งดัง ที่ทำให้องค์กรใหญ่ระดับโลกหรือว่ารัฐบาลในหลายประเทศนั้น ต้องร้อนๆหนาวๆมาแล้วค่ะ เพราะเว็บไซต์นี้นะคะได้ไปเจาะข้อมูลความลับต่างๆ ของรัฐบาลทั่วโลก แล้วก็นำมาตีแผ่ความจริงให้คนทั้งโลกนั้นต้องสะพรึงกันค่ะ ไปชมตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ การเก็บความลับของโลกเอาไว้หรือว่าการเปิดเผยมันออกมา อะไรจะคุ้มกว่ากัน ต้องไปร่วมตัดสินกับเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ผ่านชีวิตเจ้าของเว็บไซต์ WikiLeaks ที่อื้อฉาวมากที่สุดในผลงานการแสดงของ Benedict Cumberbatch ค่ะ และก็ Daniel Brühl กำกับโดย Bill Condon ใน The Fifth Estate WikiLeaks เจาะปมลับเขย่าโลก วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายนเวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ มาชมภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยฟอร์มยักษ์ที่ได้นักแสดงระดับแม่เหล็กอย่างทอมฮอลแลนด์และมาร์ควอลเบิร์กนำแสดงค่ะ โดยได้ทีมงานจากภาพยนตร์แฟรนไชส์ Spider-Man มากุมบังเหียนเนรมิตฉากเกมสุดฮิตในเครื่อง PlayStation ให้สมจริง และก็ยังได้รูเบน เฟลเซอร์นะคะก็เป็นผู้กำกับจาก Venom มาควบคุมความมันด้วยทุนสร้างกว่า 120 ล้านเหรียญสหรัฐ ไปชมตัวอย่างกันค่ะ เตรียมไขปริศนาตามล่ามหาสมบัติจากเกม PlayStation ที่แฟนเกมนั้นต่างหลงรักไปทั่วโลก สู่การผจญภัยในโลกภาพยนตร์พร้อมงาน Visual Effect สุดตื่นตา กับงานออกแบบเมืองป่าและซากโบราณที่แปลกใหม่ ที่คุณผู้ชมนั้นต้องลุ้นทุกด่านด้วยตัวเองใน Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก วันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนเวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ว่ามีจริง ต้องไม่พลาดชมภาพยนตร์เรื่องนี้เลยค่ะ กับเรื่องจริงของความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงของแม่ ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เมื่อลูกชายบุญธรรมพลัดตกลงไปในทะเลสาบน้ำแข็งอันหนาวเหน็บแล้วค่ะ และเธอนั้นปฏิเสธที่จะยอมแพ้ด้วยความเชื่อในแรงอธิษฐานทำให้ลูกชายกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง ไปชมตัวอย่างกันค่ะ ติดตามภาพยนตร์คริสเตียนที่สร้างจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา แล้วก็เรียกน้ำตาพร้อมกับความประทับใจสำหรับทุกคนที่ศรัทธาในพระเจ้า และผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แล้วทั้งหมดนี้มันคือปาฏิหาริย์หรือมาจากความรักของแม่ ผู้ที่ทุ่มเททั้งชีวิตให้ลูก ต้องไปติดตามนะคะใน Breakthrough วันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนเวลา 2 ทุ่มตรง ทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ มาสัมผัสความยิ่งใหญ่กับจุดกำเนิดของมหาสงครามแห่งทวยเทพแห่งอียิปต์กับภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีที่จะทำให้คอภาพยนตร์นั้นตื่นตะลึงกับอัครสงครามสุดยิ่งใหญ่ ด้วยทุนสร้างกว่า 150 ล้านเหรียญค่ะ ยกทัพทีมนักแสดงตัวเทพนะคะอย่างเจอราร์ด บัตเลอร์ นิโคลาย คอเซอร์ วันดาอู และเบรนตัน ทเวสค่ะ เป็นตัวแทนของทวยเทพ มวลมนุษย์และอสูรร้ายไปชมตัวอย่างกันค่ะ อย่าพลาดชมจุดกำเนิดของมหาสงครามระหว่างเทพแห่งแสงและเทพแห่งสงครามที่สุดมันลุ้นระทึกเหนือจินตนาการว่าสงครามครั้งนี้นั้นใครจะแพ้ใครจะชนะกับภาพยนตร์ที่จัดเต็มทั้ง CG สุดเลิศ costume สุดปังใน Gods of Egypt จุดกำเนิดมหาสงครามแห่งทวยเทพ วันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนเวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Movie Hits ช่อง 135 และ 224 ค่ะ มาชมความน่ารักของสาวๆ พนักงานธนาคารกับภาพยนตร์ญี่ปุ่น ที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตประจำวันของพนักงานออฟฟิศที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก ความสุขและความเหนื่อยล้าในการทำงาน ผ่านบันทึกของ Diary OL หรือว่า Office Lady ส่วนจะเหมือนชีวิตของสาวออฟฟิศในเมืองไทยหรือเปล่า เราไปชมตัวอย่างกันค่ะ ส่วนใครอยากรู้ว่าสาวๆ พนักงานแบงก์ในญี่ปุ่นที่ต้องอยู่ในเครื่องแบบของบริษัท และทำตามกฎอย่างเคร่งครัด พวกเธอนั้นจะมีชีวิตที่สนุกสุดเหวี่ยงแค่ไหน หรือพวกเธอนั้นจะเครียดจากการทำงานจนไม่มีเวลาส่วนตัวหรือเปล่า ต้องไปติดตามนะคะในผลงานการเขียนบทของนักแสดงตลกชื่อดังจากญี่ปุ่นอย่างฮิเดโตโมะ มาซึโนะนั่นเองค่ะ ใน Fictitious Girls Diary The Movie Diary OL วันอังคารที่ 6 มิถุนายนเวลา 2 ทุ่มตรงทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ มาชมซีรีส์ที่เกี่ยวกับแวดวงการตลาดของเอเจนซี่ที่มีการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆ โดยเฉพาะพนักงานบริษัทเอเจนซี่โฆษณาคนหนึ่งที่ต้องฝ่าฟันทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานเพื่อให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะ ตัวเองจะได้ก้าวไปสู่จุดที่ทุกคนเรียกเธอว่าราชินีโฆษณาจะเป็นอย่างไรนั้นมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ติดตามนะคะในเอเจนซี่ราชินีเอเจนซี่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่ม 4 มิถุนายนทาง True Korean Mall ช่อง 141 และ
알 려줘야지.
238 ค่ะ
내가 왜 필요한지.
มาชมการเจาะลึกของสิ่งต่างๆรอบตัวทั้งของกิน เครื่องมือเครื่องใช้ ยานพาหนะและนวัตกรรมใหม่ๆมากมายเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าน่าดูมากๆ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันค่ะ Have สุดหรูสุดเจ๋ง ทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มตรง เริ่ม 6 มิถุนายนทาง True Excite ช่อง 118 และ 340 ค่ะ มาชมรายการการทำอาหารและวาไรตี้จากเกาหลีใต้กันค่ะ ผู้ดำเนินรายการชายและหญิงจะนำคุณนั้นไปยังสวน ไร่ ฟาร์ม หรือว่าแหล่งน้ำที่ผลิตวัตถุดิบเพื่อทำอาหาร จะเป็นอย่างไรนั้นมาดูตัวอย่างกันค่ะ ติดตามนะคะใน Chef's X Province Dish Plus เชฟจานเด็ด ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่ม 9 มิถุนายนทาง True Excite ช่อง 118 และ 340 ค่ะ มาเปิดโลกทัศน์เดินทางไปกับซาเวียโรเซตกันค่ะ ซึ่งเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่อยากจะเดินทางไปรอบโลกแต่ไม่ผ่านสนามบิน โดยเขาเดินทางโดยเครื่องร่อนอุลตราไลท์ไปยังประเทศต่างๆ เช่น ซูดาน อูกันดา ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ อิตาลี ซิซิลี แล้วก็อีกมากมาย คุณจะได้เห็นภาพที่สวยงามของธรรมชาติ และก็ความเป็นอยู่ของผู้คนในประเทศนั้นๆด้วยละค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ น่าดูมาก ๆ เลยค่ะ ติดตามได้นะคะใน Fly the World บินรอบโลก พุธที่ 7 14 21 และ 28 มิถุนายน เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Live ช่อง 560 ค่ะ เรามาดูสารคดีทางวิทยาศาสตร์กับเรื่องราวของดาวเคราะห์ในจักรวาลกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เรื่องราวของดาวเคราะห์ต่างๆกันค่ะ ใน Searching for Planet 9 ดาวเคราะห์ปริศนาดวงที่ 9 ศุกร์ที่ 9 มิถุนายน เวลา 3 ทุ่มตรง ทาง True Explore Sci ช่อง 561 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับตัวอย่างภาพยนตร์และรายการที่ให้ความบันเทิง ดูแล้วอย่าลืมวางแผนการรับชมด้วยนะคะ ส่วนใครยังไม่ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide รีบด่วนเลยค่ะ เข้าไปกดไลค์หรือว่ากดติดตามกันได้ค่ะ กับ Facebook theguide.tv เพื่อติดตามข่าวสารกิจกรรม และเกมที่นำมาให้ร่วมสนุกกันด้วย รวมทั้งวันนี้มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะคะ นิวและทีมงานต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ